อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์วันนี้นะคะเราก็จะมาเรียนนะคะ วิชาสนทนาภาษาอาหรับเพื่อการท่องเที่ยวนะคะค่ะเดี๋ยวเรามาเริ่มดูกันเลยเนาะ นะคะวันนี้นะคะเรามีมาให้ทั้งหมด3ข้อด้วยกันนะคะเดี๋ยวเรามาเริ่มดูข้อแรกพร้อมๆกันนะคะข้อแรกนะคะอ่านว่า มินฟัดลักนะคะอ่านทีละคำนะคะมินฟัดลักซุกนะคะมินฟัดลักซุกอาลามะลักนะคะอีกรอบนึงนะคะมินฟัดลักซุกอาลามะลักนะคะ นะคะแปลว่ากรุณาขับช้าลงหน่อยครับนะคะกรุณาขับช้าลงหน่อยค่ะเดี๋ยวเรามาเริ่มไปพร้อมๆกันนะคะ แปลนะคะก็คือ คำแรกนะคะคำว่ามินนะคะมิน มินคำนี้นะคะมิน มินนะคะคือ มินสองคำนะคะมินฟัดลักนะคะ แปลว่ากรุณานะคะเป็นเหมือนคำขอนะคะว่าเฮ้ยกับกรุณาเป็นคำขอในสิ่งที่ว่าเราเนี่ยต้องการให้คนอื่นเนี่ยทำให้นะคะคือแปลว่ากรุณานั่นเอง นะคะแล้วก็ต่อมานะคะคำที่สองนะคะก็คือคำว่าซุกนะคะซุก ซุกนะคะซุกเนี่ยแปลว่าขับช้านะคะแปลว่าขับช้าลงหน่อยนะคะแบบว่าเวลาแปลเป็นภาษาไทยนะคะแปลว่าขับช้าลงหน่อย และคำที่สามนะคะคือคำว่าอาลามะฮลักนะคะอาลามะฮลัก อาลามะฮลักนะคะอาลามะฮลักเนี่ยแปลว่าประมาณแบบหน่อยครับนะคะเป็นการขอเหมือนกันนะคะว่าเอ้ยแบบว่าช่วยขับให้ช้าลงหน่อยครับนั่นเองนะคะต่อมานะคะเรามาดูข้อ2นะคะข้อ2นะคะอ่านว่า มินฟัดลักซาอิดนีฟีฮัมนะคะฟีฮัมชานาตี นะคะตัวนี้ก็จะอ่านยากนิดนึงนะคะอีกรอบหนึ่งนะคะมินฟัดลักซาอิดนีฟีฮัมชานาตีนะคะเดี๋ยวเรามาแล้วก็ข้อนี้นะคะแปลว่าช่วยผมขนกระเป๋าหน่อยได้ไหมครับหรือแบบว่าช่วยฉันนะคะเป็นฉันก็ได้ช่วยฉันขนกระเป๋าหน่อยได้ไหมครับนั่นเองนะคะ เรามาดูคำแปลไปทีละตัวพร้อมกันนะคะเช่นเดิมนะคะมินฟัดลักนะคะมินฟัดลักเนี่ยเป็นคำขอนะคะที่เราเนี่ยต้องการให้ผู้อื่นเนี่ยกระทำให้เรานะคะคือมันจะแปลว่าช่วยผมหน่อยได้ไหมคือแบบช่วยผมหน่อยช่วยผมหน่อยได้ไหมนะคะถ้าแบบเป็นความขอความกรุณาช่วยผมหน่อยได้ไหมนะคะซาอิดนีนะคะ ซาอิดนีนะคะซาอิดนีเนี่ย ไม่มาอัฟค่ะซาอิดนีเนี่ยแปลว่าช่วยนะคะ ซาอิดนีเนี่ยแปลว่าช่วย นะคะคือแต่ว่าเวลามีมินฟัดลักเข้ามาเนี่ยก็คือจะแปลแบบ คำศัพท์มันก็คือจะรากเดียวกันนะคะก็คือว่าช่วยผมหน่อยได้ไหมซาอิดนีแปลว่าช่วยผมช่วยฉันหน่อยนะคะฟีนะคะฟีเนี่ยก็คือฟีฮัมชานาตีนะคะคือแปลประมาณว่าขนกระเป๋านะคะในการขนกระเป๋าช่วยผมหน่อยได้ไหมในการขนกระเป๋านั่นเอง นะคะ ต่อมานะคะคำที่3คำนี้เราก็ได้เรียนผ่านมาแล้วนะคะก็คือคำว่าฟุนดุกนะคะอ่านว่านะคะคำนี้นะคะอ่านว่าฟุนดุกนะคะฟุนดุกเนี่ยแปลว่าโรงแรมนะคะฟุนดุกเนี่ยแปลว่าโรงแรมนั่นเองนะคะ ก็ตรงตัวเลยนะคะเดี๋ยวเรามาอ่านพร้อมๆกันอีกรอบหนึ่งนะคะข้อแรกนะคะคืออ่านว่ามินฟัดลักซุอาลามะฮลักนะคะแปลว่ากรุณาขับช้าลงหน่อยได้ไหมครับนะคะกรุณาขับช้าลงหน่อยได้ไหมคะนะคะเป็นคำขอแล้วก็ ข้อที่2นะคะอ่านว่ามินฟัดลักซาอิดนีฟีฮัมชานาตีนะคะคือช่วยผมขนกระเป๋าหน่อยได้ไหมช่วยฉันขนกระเป๋าหน่อยได้ไหมนะคะอาจจะแบบเพิ่งลงมาจากแท็กซี่แล้วก็ขอให้เขาเนี่ยขนกระเป๋าให้นะคะแล้วก็ตัวที่3นะคะอ่านว่าฟุนดุกนะคะฟุนดุกเนี่ยแปลว่าโรงแรมนั่นเองค่ะค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะก็จบเพียงเท่านี้ค่ะอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์